417 ปี คือระยะเวลาอันยาวนานที่อาณาจักรอโยธยาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงเป็นปึกแผ่น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีการผลัดแผ่นดินหลายครั้งหลายคราด้วยมีกษัตริย์ปกครองถึง 34 พระองค์ และหนึ่งในการผลัดแผ่นดินอันเป็นที่โจษขานกันจนถึงปัจจุบันก็คือการที่สตรีผู้หนึ่งได้ขึ้นเป็นนางพระยาแม่อยู่หัวเหนือกว่าผู้ใดในแผ่นดิน ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น อาณาจักรอโยธยาเกิดจากการรวมอำนาจกันของสองรัฐใหญ่ คือละโวที่อยู่ทางฝั่งตะวันออก และสุพรรณภูมิที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ละโวและสุพรรณภูมิร่วมกันก่อตั้งกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามอโยธยา จนกลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางการค้า ศาสนาและวัฒนธรรม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ละโวครองราชสมบัติยาวนานกว่า 20 ปี อาณาจักรที่เกิดจากการร่วมมือของสองรัฐที่ยิ่งใหญ่ มีผู้ได้ครองอำนาจสูงสุดเพียงฝ่ายเดียว ในขณะที่ละโวครองอำนาจ สุพรรณภูมิก็พยายามแย่งชิงบัลลังก์จากละโว กษัตริย์สุพรรณภูมิได้ครองอโยธยาชั่วระยะเวลาหนึ่ง อำนาจก็กลับไปสู่ละโวอีก แต่ในที่สุด อำนาจก็กลับไปอยู่ในมือราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์ละโวจำยอมอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์สุพรรณภูมิเพื่อความอยู่รอด ส่วนราชวงศ์สุพรรณภูมิก็สืบทอดอำนาจเหนือบัลลังก์อโยธยาต่อเนื่องยาวนานสืบมา ซึ่งหนึ่งในนโยบายสร้างความแข็งแกร่งก็คือการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางเพื่อลดบทบาทของเจ้าเมืองตามหัวเมืองต่างๆลง จากผู้ที่เคยมีอำนาจสูงสุดของเมืองถูกลดบทบาทกลายเป็นเพียงข้าราชการที่รับตำแหน่งเจ้าเมือง ไม่เว้นแม้แต่เชื้อสายราชวงศ์ละโวผู้ร่วมก่อตั้งอาณาจักรอโยธยามาด้วยกัน ก็ถูกลดบทบาทเป็นเพียงเจ้าเมืองละโวทำได้เพียงแค่รอวันที่จะกลับมาทวงคืนราชบัลลังก์ กาลล่วงเลยไปจนถึงช่วงสิ้นรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชานอพุทธางกูลแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชบัลลังก์ตกเป็นของพระรัศดาธิราชผู้เป็นพระราชโอรสซึ่งมีพระชนมายุเพียง5 พรรษา พระชัยราชาผู้มีศักดิ์เป็นสมเด็จอาทรงเห็นว่าราชบัลลังก์ไม่อาจปกครองโดยเด็กผู้ไม่รู้ประสีประสาจึงให้สำเร็จโทษพระรัศดาธิราชด้วยท่อนจันทร์ แล้วปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อโยธยา และทรงมีพระราชประสงค์เรียกตัวธิดาจากหัวเมืองใหญ่เข้าถวายตัวเป็นพระสนมเอกสี่ทิศ อันเป็นกุศโลบายเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ราชบัลลังก์ โดยพระสนมเอกสี่ทิศนั้น เชื่อกันว่าเป็นสตรีที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ทั้งสี่ที่อยู่รายรอบเมืองอโยธยา อันได้แก่ ราชวงศ์สุพรรณภูมิทางทิศตะวันตก ราชวงศ์พระร่วงทางทิศเหนือ ราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชทางทิศใต้ และราชวงศ์ละโวทางทิศตะวันออก พระสนมเอกทั้งสี่ล้วนมีเป้าหมายอย่างเดียวกัน นั่นคือการได้ขึ้นเป็นพระอัครมเหสี มีพระราชโอรสเป็นรัชทายาทเพื่อสืบทอดอำนาจแห่งราชบัลลังก์อโยธยา สร้างความมั่นคงให้แก่ราชวงศ์ของตัวเองต่อไป และนี่คือช่วงเวลาที่ราชวงศ์ละโวรอคอยมาอย่างยาวนานกว่า100 ปี โอกาสที่พวกเขาจะกลับมาครอบครองราชบัลลังก์แห่งอาณาจักรอโยธยาได้เดินทางมาถึงแล้ว แค่เพียงสตรีผู้หนึ่งทำสำเร็จ สตรีที่เกิดมาพร้อมหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เกินตัว สตรีที่ชีวิตถูกลิขิตให้ขึ้นมาเป็นผู้คุมเกมการเมืองของอาณาจักรอโยธยา เตรียมพบกับเรื่องราวที่สร้างจากแรงบันดาลใจของชีวิตสุดอื้อฉาวของท้าวศรีสุดาจันทร์ได้ใน แม่หยัว เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมนี้ทางช่องวัน 31 และแอปพลิเคชัน oneD
ใหม่แพ็กเกจ oneD Premium ราคาดีที่สุดที่ AIS เพียงเดือนละ 59 บาท ดูย้อนหลังไม่มีโฆษณาคั่น สมัครกดดอกจัน 559 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก พิเศษสำหรับลูกค้า AIS